สี่คนที่เหลือนะน้องทั้งหมดนะมีความสามารถ
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ
เอาทีทีละคนได้ไหม
จ้าได้เอ้า
คนคนแรกลุงพลอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืมอายุก็มา อย่าถามเรื่องอายุดิอายเขา
ลูก เราต้องถามได้ทุกคนนะเนี่ยคุณต้องถามสิบสี่คนเนี่ยเอาให้โอกาสคำถามต้องไม่ซ้ำกัน
เออเอ้าใครอยากได้ของรางวัล ยกมือ เนี่ยมีเจ็ดอย่าง
โอ้ย มีมีในมือลุงด้วย
หรือใครอยากได้ในมือ ไม่มีใครเอาลงเลย ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะ
อ่า ทะเบียนรถเด็กๆเขาจำได้ไหม
เอ้ย มันมันง่ายมันยากไปมั้ง
เดี๋ยว ฟันฟันลุงมีกี่ซี่
อายุก็หนักแล้วมันเอาฟันมาอีกแล้ว ทำไงถ้าเกิดมีคนหมั่นไส้มันขอฟันทำไงวะเนี่ย
อ่ะ เมื่อกี้เราเราบอกไปว่า สิบสี่คนนะ
อ่าสิบสี่คนสิบสี่รางวัลอ้าวว่ามา
ถ้าคนหนึ่งตอบมาเลยมากระซิบดีกว่าไม่ต้องใส่ไมค์มากระซิบ
เอาถามเลยถามเป็นคนเลยเอาคำถามตั้งคำถามมา
ไม่ได้ คือ ถ้าถ้าถ้าถามหมดแล้วคนหนึ่งตอบก็รู้หมดสิลุงต้องมากระซิบป้า
อ่าเร็วๆ อ้าวลุงพลอยู่บ้านเลขที่อะไร
สองหกเจ็ด
อ่าตอบถูก ลุงพลอยู่หมู่อะไร
หมู่ห้า
จำไว้นะ เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะ อ่าต่อคำถาม ลุงพลอายุเท่าไหร่ลูก กูว่าแล้วคำถามนี่ไม่น่าถึงกูเลย
เอาถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว เอาลุงลุงพลผู้หญิงผู้ชาย
อ้าว ง่ายจัง
ก็ธรรมดาลุงพี่ก็ตอบไง
อ่าผู้ชาย ลุงพลอายุเท่าไหร่ลูก เอ้ยคิดนานๆ
สี่สิบเจ็ด สี่แปด
เออแค่นี้แหละโอ้โหง่ายจะตาย
เอาเหรอ ป้าตอบผิดเหรอ
ตอบถูก
ให้ให้ยังป้าตอบผิดเหรอ
เออบอกแล้วไง เอามองหน้ากันก่อน เมื่อกี้นับห้าใช่ไหมลูก สี่หรือห้าเมื่อกี้
จำไม่ได้แล้ว
หนูหนูอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ลูก
สอง สอง อะไรนะคำถามเมื่อกี้
เมื่อกี้ยังบอกนับได้ที่ลำดับเท่าไหร่ลูก
น้องหน้าซีดเลยน้องหน้าซีดแล้ว
ขนาดลำดับตัวเองก็ไม่ถามไม่มันเลยกัน
รางวัลสุดท้ายได้ยากมากนะนี่
อ่ารางวัลที่ห้าตอบแล้วตอบแล้ว คิดก่อนคิดก่อนจะถามอะไร ป้าแตนสวยไหมลูก
อ๋อไม่สวยก็ไม่ได้ของรางวัลเลยงานนี้
เอาพูดออกจากใจไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวนะป้าแตนก็ไม่โกรธหรอกป้าแตนสวยไหมลูก
สวยค่ะ
โอ้ยมีคนชม ไหนเมื่อกี้อยู่ไหนไปไหนแล้วโอ้โกโกวาหายตัว อ่ะ วันนี้ หนูมาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติมีความสุขไหมคะ
ความสุข
เอ๊
นี่แค่นี้ง่ายๆ อ่ะช่วยคิดคำถามหน่อยสิ
ได้ขนมไปเยอะไหมลูก เยอะครับ
เออโอ้ง่ายเนาะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ลำดับที่ห้ายังยากกว่าเลยนะลูกเนาะ
เอา เดี๋ยวเอาเอาอะไรมาใส่ขนมต้องถามก่อน
เออ อ่าไม่บอกใครแล้วมา
กระสอบ
ดูอายเขา
กระสอบ
ถามเด็กโตด้วยกูก็โกหกไม่เป็นซะด้วยสิเอ้า อ่ะ
อะไรอีกลุง ฮะ
อ่ะ ที่นี่เขาเรียกอะไรลูกตรงนี้ตรงนี้เรียกลานอะไรคะ
เราปู
ลานองค์ปู่องค์ปู่ชื่ออะไรคะ
อ่ะคิดแล้วคิดแล้ว
ไม่น่าถามเลยกูไปดูป้ายซะด้วยสิ แม่พามาก็ไม่เคยถามเลยว่าลูกมาลานลานอะไรลูกนี่นี่นี่
ปู่ปาริจิต
อ่าลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชอืม สายซิ่งสายซิ่งสกลมาเว้ย เก๋าปะ
ใส่ซิ่งขยี้ไปด้วย
เราเราเก๋าไหม
เอา
จังหวะอยู่
อ่ะ สิบสี่คนเหลือกี่คนเนี่ยสามคน
โอ้
คำถามสามคำถามสุดท้ายลุง
เออ มาคิดคำถามช่วยหน่อยสิ
เพลงอะไร
เจอเขาแล้วไปไม่เป็นเลย
เดี๋ยว
ก็ไลฟ์ไป ของคอยลงไปแล้วตัวประกวดร้องเพลง
เออใช่ใช่ต้องถามดิ
อ่า เออ
วันเด็กวันที่เท่าไหร่ลูก
สิบสาม
วันจันทร์หรือวันอังคาร
วันเสาร์ค่ะ
อ่า
โอ้โหโห คนสุดท้ายบอกเฮ้ยคำถามกูจะอะไรวะเนี่ยกูเครียดไปก่อนแล้วคนสุดท้าย
เดือนอะไรคะ
มกราคม
เดือนมกราคมปีอะไรลูก
สองห้า หกเจ็ด
เฮ้ยเสียงกระซิบเสียงกระซิบมันดังมาก
อ้าว คิดเป็นคิดเป็นหลักคิดเป็นหลักแม่นี่ไม่เอาหลักหน่วย สองพัน
โอ้สองชั่วโมงแล้วเขายัดลงไลน์แล้วขึ้นใหม่นะคะ
ห้า ร้อย หก
สิบ สิบเท่าไหร่
สิบ เจ็ด
อ่าเก่งมากนะเราต้องคิดเป็นหลักหน่วยนะ
อ่ะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ่า นะ
โอ้ย
เป็นการสอนเด็กไปในตัวด้วย
อันนี้เนี่ย เมื่อกี้อันเนี้ยอันนี้ให้คนแรกแล้วกันเพราะว่าคนแรกเขาตอบบ้านเลขที่ถูกเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
อ่าเป๊ะเลยมาก
เป๊ะเลยเอาเอาอีกรอบหนึ่ง เพราะรางวัลใหญ่ อยู่บ้านวังเยี่ยมลุงพล มีบ้านเลขที่อะไร ติดไม้ติดมือกับบ้านกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ขออวยพรนะครับให้กับ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะครับในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสมหวังใน ทุกสิ่งนะครับที่ปรารถนานะครับก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านได้รับ สิ่งนั้นนะครับกลับไปนะครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ท่านได้ สนับสนุนนะครับ รางวัลทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็เป็นรางวัลทั้ง ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ ท่านได้ นะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งทุกครั้งนะครับที่ลุงป้าได้จัดกิจกรรมนะครับที่ดีๆนะครับคืนสู่สังคมนะครับก็เป็น โอกาสที่ นะลุงป้าได้ รับโอกาสดีๆนะครับได้จัดงานกิจกรรมนะครับในทุกครั้งที่เกิดขึ้น ก็เป็น นิมิตหมายดีวันนี้นะครับก็เป็น
โอ้ยบังให้เราพญายพันธุ์เลย
งานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่วังปู่ปริจิตรนคราชนะครับ ปู่ปริจิตร Singing Contest นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับปู่ปริจิตร Singing Contest ครั้งที่หนึ่งนะครับก็ขอบคุณ ที่อิสระพลังมดนะครับขอบคุณคุณเพื่อนเนื่องนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน นะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับจากความรู้สึกนะครับที่มีนะครับ ขอบพระคุณครับ
เราก็ ปิดท้ายด้วยน้องๆที่ ยังอยู่ตรงนี้นะคะที่เหลือก็คือแบบเต็มกระสอบแล้วอะไรเงี้ย อะไรยังไงเนี่ย ถ้าแบกกลับแบบสุดยอดบางคนใส่ซาเล้งท้ายมอไซค์ ท้ายกระบะเต็มไปหมดเลย เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมองป้าต้องมองป้าไม่ใช่เด็กป้าแก่แล้วไง เนาะป้าจะท่องให้ให้เด็กได้ฟังนะคือเป็นวันเนี้ยที่ วันเด็กลานปู่ปาริจิตนาคราชนาลุงพลนะคะเป็นครั้งที่สองนะปีหน้าเชื่อว่านะน้องๆหลายๆคนผู้ปกครองหลายๆคนคงจะเริ่มชินแล้วแหละคงจะรู้ว่าเฮ้ยวันเด็กที่ลานปู่ปาริจิตมีการจัดกิจกรรมนะแจกขนมกันนะปีหน้าน่าจะเยอะกว่านี้เลยนะวันเด็กแห่งชาตินะวันเสาร์ที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ คำขวัญวันเด็กนะ จาก ท่านนายกนะคะเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะ ปีนี้มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนะคะ เอ่อเป็นคำขวัญดีๆสำหรับเยาวชน รุ่นใหม่ด้วยนะคะ หลายคนก็วันนี้คงได้รับความสนุกสนานกัน วันนี้เราปิดท้ายด้วยการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะคะที่ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ได้รับกันทุกๆคนเลยนะจาก
สามสิบคนสุดท้ายนะครับสามสิบคนสุดท้ายเนาะเช็คด้วยเด้อ
ท้าย
อ่ะ
จาก เอฟซี
ตามมาเลยครับ
หลายๆท่าน